ที่ไหนด้วย
พูดมา
เดียว
แล้วก็
พูดว่าเขาต้นเหตุและปลายเหตุและเรื่อง
ภรรยาใหม่
เพราะว่าบางที
การลง
สาเหตุและต้นเหตุมันมารูปแบบไหนมันเป็น
ตรงข้อมูลตรงนี้เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราต้องลงไปทำ
เออ
ยังไง
จริงๆอ่ะ
ภรรยา
บอกมา
เพราะว่า
ใหม่
เลย
ไม่ได้แค่แบบ guideline ไว้ให้เขาเห็นภาพของโครงเรื่อง
ภรรยาใหม่เนี่ยอาจจะเป็นไส้ศึก เพราะว่า
การถ่ายก็อาจจะต้องแบบแอบถ่ายนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ว่าตรวจผู้ว่าการตรวจเงินอะไรเงี้ย
ไม่ใช่คำว่ามัน คำว่ามันจะเป็นไส้ศึกมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็น
ก็
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่า
ระหว่างสองคน
อย่างสื่อแล้วหน่วยงาน
เว้ยมันเป็นความรักรักสามเศร้ารักสามเศร้าเกิดขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไง
อย่างนี้มันจริงๆอ่ะ มันก็ใช้สิทธิอำนาจข
อืม
ถูกปะ
องหน่วยงานของรัฐที่
อืม
รักสามเศร้าเราจะทำยังไงวะ
มันดูแลเรื่อง สุขภาพประชาชนเรื่องสาธารณสุขลงไปดูได้โดยตรงอยู่แล้วถ้าเขาให้ความร่วมมือมันก็
ปมในการมันตายเนี่ยไอคนไหนเป็นคนจ้างวานและคนไหนเป็น
อืม
คือเหมือนมี
คนฆ่า
ก็นี่ไงมันอาจจะได้รับจ้างมาให้มาเป็นเมียน้อย
เหมือนขอร้องทางหน่วยงานมั่นคงเข้าไปดูช่วยได้อยู่แล้ว
เพราะว่างาน ไอ้นี่มันเสียหมดเลยอ่ะงาน
อ่าฮะ
ทั
ประมาณนั้นนะ
้งเรื่อง อะไรอ่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตรงกับคดีฆ่าซะเดียว
ลูกจงลูกจ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนร่วมงานมันเริ่มเปลี่ยนไป
โอ้ยก็ช่วงนี้มันก็ยังไม่ได้ดำเนินการเรื่องคดีไง
อืม
เริ่มลา
ต้น
คดี
ออกไป
ถามว่าต้นตรงไหมต้นก็ไม่ตรงนะพี่
มันเราตั้งอันนี้เป็นการตั้งสมมติฐานตามแมปนั้นไง
ตรงมันก็เป็นเรื่องการแบบการเมืองนะ
การเมืองในครอบครัวแค่นั้นเอง
และนี่ก็คือคลิปสุดท้ายนะคะที่
เป็นประเด็น
คลิป
พี่โก้ได้
เล็ก
สุดท้าย
คุยกับโอไทย PBS
คลิปสุดท้ายว่า
ก่อนที่พี่โก้จะกระโดดลงไปเพราะอาการมึนเมาค่ะ
อีบ้า